กิมต่อมาครับจังหวะนี้ฟิลิก ซาอุลยังหาช่องเข้าอยู่ครับแล้วฟิลิกยังไงครับจอฟิลิกไหลมาซาอุลนิเกตยิงลูกนี้หายเลยครับโอ้โห เมสซี่จ่ายต่อมาครับมาตินแบทแวต แบทแวตไหลมาที่เลโอเนลเมสซี่ยิงลูกนี้เอาแล้วครับโอ้โห บาร์ซ่าไม่ยอมง่ายๆครับไล่ขึ้นมาจากเมสซี่ครับ เอาแล้วครับแล้วมีลุ้นแฮตทริกเหมือนกันครับเมสซี่ เอาละครับนำท่านผู้ชมมาที่วันด้าเมโทรโพลิตาโนครับ มาชมบิ๊กแมตช์แห่งศึกลาลิกาสเปนกันหน่อยครับระหว่างเจ้าบ้านครับแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาครับ เอาละครับเกมเริ่มครับ เจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อนครับบอลอยู่ที่โคเกะ ลิโอเนลเมสซี่ เมสซี่ยังเข้าไม่ได้ครับย้อนกลับมาบุสเกส แอมที่เมสซี่เข้าซ้ายเมสซี่ไหลต่อมากิดมันจังหวะนี้กิดมันต่อส้นไม่ผ่านครับยังได้อยู่ครับเดยอง แฟรงกี้เดยองยังไงครับ มาที่บุสเกสไหลต่อมาครับเมสซี่จิ้มต่อมาแฟรงกี้เดยองมาที่ฟิลิเป้คูตินโญ่คูตินโญ่ล็อกเข้าขวาคูตี้ไหลมาเมสซี่ยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห หนึ่งศูนย์ครับจากเลโอเนลเมสซี่ครับ มาแล้วครับบาร์เซโลนาจังหวะนี้ครับ อู้ดูคูตี้ครับจังหวะโยกลูกนี้แล้วไหลมาเมสซี่ซ้ายหายเลยครับโอ้โห เสาแรกครับโอบักไม่ถึงครับจังหวะนี้ เฉียดคนเสาเข้าไปเลยครับเมสซี่ครับ โอ้ใครว่าสวยขอว้าวรัวๆให้เลโอเนลเมสซี่หน่อยครับจังหวะนี้ คาราโกยังไงครับวนอยู่ครับ คาราโกโยกขึ้นกลับมา มาที่โกเก้ โกเก้ไหลมาจังหวะนี้ลุยโซเลสทางขวามียอเลนเต้ครับจ่ายมาที่ยูคาสยอเลนเต้ยิงลูกนี้ไม่ผ่านเตอร์เซเกนครับโอ้โห โอ้โห super save ครับจังหวะนี้ของเตอร์เซเกนครับ โอ้ใครว่าเซฟสวยขอหัวใจรัวๆให้เตอร์เซเกนหน่อยครับลูกนี้ครับ แล้วไหลมาที่มาตินแบทแวตครับจังหวะนี้ทดหนึ่งนาทีครับครึ่งแรก แบทแวตยังไงครับไหลมาที่กิดมันจังหวะนี้กิดมันลงๆยิงลูกนี้โอ้โห ไม่ผ่านยาโนบลักครับจังหวะนี้ กดเต็มๆแล้วครับดูบักปลายมือเลยครับป้า โซเลสลากมาทางขวามีครับจอฟิลิก ฟิลิกโยกไหลขึ้นมาครับโซเลส โอ้ยังขึ้นไม่ได้ครับ โซเลสจังหวะนี้ข้างหน้ามีฟิลิกไหลต่อมาจอฟิลิกยังไงครับฟิลิกแล้ว มาที่โซเลสยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับจากหลุยส์ซัวเรสครับ โอ้โหยิงทีมเก่าแล้วครับซัวเรสจังหวะนี้ครับ โอ้โหอดีตนักเตะบาร์เซโลนาซัดเข้าไปแล้วครับมา สวัสดีฟิล์มนอนน้อยนะครับ โอ้โหสะใจครับซิเมโอเน่
ท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป
โอเคไหลมาครับ รอฟิลิกขึ้นเข้ามาโคเก้ กิมต่อมาครับจังหวะนี้ฟิลิก ซาอุลยังหาช่องเข้าอยู่ครับแล้วฟิลิกยังไงครับจอฟิลิกไหลมาซาอุนิเกตยิงลูกนี้หายเลยครับโอ้โห สองหนึ่งครับจากซาอุนิเกตครับ เอาละครับเหมือนจะเห็นแล้วนะครับ โอ้โหดูครับจังหวะนี้ ไหลมาแล้วซาอุลได้ซ้ายลูกนี้เสาแรกเลยครับโอ้โห ใครว่าสวยขอเอารัวๆให้ซาอุนิเกตหน่อยครับจังหวะนี้ ซาอุนิเกสมาที่ลุยส์โซเลส โซเลสจ่ายต่อมาครับจังหวะนี้แล้วซาอุลหลุดมาอีกแล้วครับโอ้โห สามหนึ่งครับจากซาอุนิเกสครับ โอ้โหมีลุ้นแฮตทริกแล้วครับซาอุลจังหวะนี้ครับ โอ้โหเฮกันมันแล้วครับที่วันดาเมโทรโพลิตาโน่ครับ ไอ้เหี้ยงลูกนี้เข้าไปครับโอ้โห โอ้บาซ่ายังไงครับโอ้จากนำหนึ่งศูนย์ครับตามหลังแล้วครับสามหนึ่งครับตอนนี้บาร์เซโลนาครับ เดี๋ยวฟิลิกครับให้มา เอาแล้วหลุดเลยครับซาอูนิเกตแฮตทริกหรือเปล่าครับจังหวะนี้ซาอูนิเกตล่ะครับลูกนี้ แฮตทริกของซาอูนิเกตครับจังหวะนี้ โอ้โหไม่น่าเชื่อครับมิดฟิลด์กดแฮตทริกครับเกมนี้ครับ อู้ดูครับลากขึ้นมาแล้วซาอูลนิ่งมากครับไปยังลูกนี้สวนเตอร์ไซเก้นเข้าไปเลยครับโอ้โห ขอหัวใจรัวๆให้แฮตทริกของซาอูนิเกตหน่อยครับ รัวๆมาเลยครับ โอ้สะใจครับเดโกซิเมโอเน่ เมสซี่จ่ายต่อมาครับมาตินแบทแวต แบทแวตไหลมาที่เลโอเนลเมสซี่ยิงลูกนี้เอาแล้วครับโอ้โห บาซ่าไม่ยอมง่ายๆครับไล่ขึ้นมาจากเมสซี่ครับ เอาละครับแล้วมีลุ้นแฮตทริกเหมือนกันครับเมสซี่ ถ้าแฮตทริกสองคนนี้ใครจะได้บอลกลับบ้านครับ น่าจะเป็นฝ่ายชนะนะอย่างซาอุนิเกตนะครับ โอ้โชคร้ายมากครับถ้าแฮตทริกคู่กันนี่ โอ้โหเสาแรกครับเฉือนไส้ก้อยเข้าไปเลยครับเมสซี่ครับจังหวะนี้ครับ มาตินแบทแวตครับไหลเข้ามาคูตินโญ่คูตินโญ่ไปลูกนี้แล้วมาตินแบทแวตโล่งๆแบทแวตยิงเอาแล้วครับโอ้โหไม่ยอมครับ บาร์เซโลนาไล่ขึ้นมาเป็นสามประตูต่อสี่แล้วครับจากมาตินแบทแวตครับจังหวะนี้ เอาแล้วครับไม่ใช่งานง่ายแล้วครับแอตเลติโกมาดริดวันนี้ครับ อูปิเก้ไหลมาแล้วแบทแวตโล่งๆครับไปยังมีเข้าไปเลยครับโอ้โห จากนำ สี่หนึ่ง ครับตอนนี้ สี่สาม แล้วครับ โอ้ใครว่าสวยขอเอารัวๆให้แบทแวตหน่อยครับจังหวะนี้ครับ โอ้มันจริงครับคู่นี้ใครไม่ได้ดูนี่ถือว่าพลาดเลยครับ มีกันถึงเจ็ดประตูแล้วครับตอนนี้ยังไม่จบเกมนะครับซาอูลขึ้นมา แฮตทริกแล้วนะครับซาอูลวันนี้ ไหลต่อมาครับฟิลิกให้มาโซเลส ออกมาที่โคเก้ โคเก้วนอยู่ครับโคเก้จังหวะนี้ไม่ผ่านลองเล่ครับโอ้โห แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบเกมครับ เป็นทางด้านเจ้าบ้านครับแอตเลติโกมาดริดเอาชนะบาร์เซโลนาสี่ประตูต่อสามสุดมันเลยครับโอ้โห ได้แฮตทริกจากคนนี้เลยครับซาอูนิเกรครับเอาบอลกลับบ้านไปครับวันนี้ โอ้โหเมสซี่ทำดีที่สุดแล้วครับแบกสุดๆแล้วครับซัดไปสองประตูคนเดียวครับวันนี้ครับ
Escúchame, baby, yo te quiero, baby. Sin ti no valgo la pena, sin ti esto es una condena. Escúchame, baby.